สวัสดีครับพบกับผมนะครับสวนเกษตรไทยบ้านโดยผมออฟฟี่ฟาร์มเกษตรนะครับผม วันนี้ผมจะพามาดู อ่า ไก่ไข่พันธุ์แท้สายพันธุ์ต่างประเทศของรินนราฟาร์มนะครับผม อ่านี่ครับออสตราลอปนะครับผม วันนี้จะพามาดูออสตราลอปกันครับ เอ้าเอ้ยโดน <laughs> นี่มาตีเขาทำไมเข้าไปเข้าไปเข้าไปลูกไปไปไป นี่นะครับไก่พันธุ์ออสตราลอปนะครับผม ตัวหนึ่งก็ กกอยู่นะครับผมนี่นะครับ เขาก็กกอยู่ นี่นะครับ นี่นะครับผม มีทั้งหมดไข่สี่ฟองตอนนี้ก็ตอนนี้ก็มีคนสั่งจองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับ ไข่ออสตราลอป ครับผม ไก่ใครสนใจก็ จองผมมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ ตอนนี้ก็มีไม่เยอะนะครับผมจองกันมาได้เรื่อยๆไอ้ตัวผู้นี่ก็ห่วงมากนะครับผม ตีผมอยู่ได้ นี่นะครับผม เดี๋ยวไปดูอีกข้อกันนะครับ ผมพาไปดูนะครับ อีกข้อนี้นะครับผมคือ ไลท์ชัดเช็คกับ โคโรเนชั่นชัดเช็คนะครับผมนี่นะครับผมส่วนไข่ก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็บลูออสตราลอปนะครับผมอ่ามีสองตัว นี่นะครับผม สีบลูตัวเข้มๆเลยนะครับผมนี่นะครับคือไข่ของเขา โดยเขาจะให้ลูกสี blue สี black แล้วก็สี splash นะครับผม ให้ทั้งสามสีเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูคอกถัดไปเลยนะครับผม อันนี้เป็นคอกเด็กๆนะครับผมเป็นพันธุ์ไทยบาร์นะครับผม ไทยบาร์ซึ่งผมจะเลี้ยงไว้กินไข่เองนะครับ อ่า ส่วนมาคอกนี้กันนะครับผมนี่นะครับผม ไก่พันธุ์เวียนดอทนะครับผมหรือพันธุ์ไวดอท ที่เขาว่ากันนะครับ อ่าผมได้มาจาก อ่า ฟาร์มไก่แถวแถวจังหวัดอ่างทองนะครับผม อ่าเวียนดอท ครับ ส่วนคอกนี้นะครับผมเป็นลูกไก่ที่ผมนำมาอนุบาลนะครับผมมีทั้งพันธุ์บาพีมัดล็อก รถขาวแล้วก็ ออสตราลอปนะครับ มาอีกคอกหนึ่งของเรานะครับผมคอกนี้ก็เป็น ไก่พันไข่สายพันธุ์ออสตราลอปนะครับผม นี่นะครับผม ตัวเมียสีดำนะครับ ตัวเมียตัวเมียสีดำ ตัวเมียสีดำตัวผู้สี blue นะครับ จะได้สองสีนะครับผมคือสี blue กับสี black นะครับ เวลาลูกเขาออกมา ส่วนนี้ก็คือ ไข่ของเขานะครับ อย่านะครับไข่ เดี๋ยวตอนเย็นผมจะได้ มาเก็บไปเข้าตู้ฟักนะครับ ผมพาดูเรื่อยๆเลยนะครับ ส่วนคอกนี้คือตัวเมียของ อ่า โคโลเนชั่นชัดเช็คนะครับผม นี่นะครับผม เขายังเป็นเด็กอยู่นะครับตัวหนึ่งอายุประมาณสามเดือนอีกตัวหนึ่งก็ประมาณสองเดือนนะครับ ส่วนคอกนี้คือรถขาวนะครับผมนู่นนะครับคือไข่ของเขา ฝั่งนู่นเลยนะครับไข่ นี่นะครับ โรดไอแลนด์ไว้ คอกนี้ก็คือบาพีมัดล็อกนะครับผม ไก่ไข่พันบาพีมัดล็อก นี่นะครับผม ตัวเมียสี่ตัวตัวผู้หนึ่งตัวส่วนไข่เขาก็ อยู่ฝั่งโน้นนะครับผม อันนี้ก็โรดขาวเหมือนกันนะครับผมโรดไอแลนด์ไว้ ส่วนคอกนี้คือไลท์ชัดเช็คนะครับผมผู้หนึ่งเมียหนึ่งนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้คือคอกอนุบาลลูกไก่ของผมนะครับผม นี่นะครับผม ลูกไก่ผมจะเอามาอนุบาลไว้ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับผมเป็น ภาพรวมของรินนราฟาร์มนะครับ นี่นะครับผม นี่คือฟาร์ม เพาะพันธุ์ ลูกไก่ไข่สายพันธุ์แท้ต่างประเทศนะครับผม ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรินนราฟาร์มครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ